วันนี้นะครับก็จะพาน้องแอเรียลนะครับมาเที่ยวปราสาทนะครับทุกคน สวยมากๆนะครับ ว้าว วันนี้ให้พี่อินไปจอดรถอยู่นะครับ สุดหล่อของเรา แล้วก็วันนี้มี เลคงเลขาเรามาด้วยครับ นี่อันนี้ทีมเลขาเรานะครับ สวยงามไม่ต้องเคยมาอยู่ใช่ไหม
อันนี้ยังไม่เคยมามาครั้งแรกค่ะ
นี่ครับทุกคนสวยมากๆนี่ น้องลีนาครับ เด็กไปไหน น้องมูมินครับ วิ
อ้าวแล้วแดด ไปทางไหนอ่ะ
นี่ครับ วันนี้พาเจ้าหญิงมาเที่ยวปราสาทอ่ะ ไปไปไปขึ้นไปเลยไปลูกไม่ต้องรอ
ไปทางไหนคะ ไปทางไหนคะ
นู่นขึ้นไปข้างบนสวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อไปทานข้าวนะครับที่ปราสาท
เบลลาชิโอ
เบลลาจิโอนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทเบลลาจิโอแล้วนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าทางเข้าสุดสวยงามอลังการมากๆวันนี้เรามาเที่ยวกับทีมงานนะครับ one two three four five six seven eight
Nine
nine ten สิบคนนะครับรวมตากล้องนะครับทุกคน วันนี้เรามากับสาวน้อยนะครับ
สาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะ
อ่ะมาด้วยกันตา
อ้าวปิดตาเหรอคะ
เอาแค่นี้แหละหมวก
ดีตา
โอ
โอ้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 
้
วันนี้พาแอเรียลมาเที่ยวนะครับทุกคน
ย
นี่เลยครับเอาทีมงานไม่เข้ากล้องอะไรเลยครับมาแพนเข้ากล้องมันเข้ากล้องลูกโอเคมา
จ๊ะเอ๋
วันนี้นะครับก็จะมากับทีมงานนะครับแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงทุกๆคนนะครับที่อยู่ในนี้นะครับวันนี้เราจะ เข้าไปทานข้าวกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน
ดรา
ปาเข้าไปลูกเย่เจอกันครับ สวัสดีครับตอนนี้ดิวอยู่ที่เบลลาจิโอนะครับก็ที่ปราสาทนะครับวันนี้พาลูกสาวมาเที่ยวแล้วก็พาทีมงานมากินข้าวนะครับ วันนี้ก็จะเข้าไปชมภายในสวยมากๆครับอันนี้คือทางเข้านะครับทุกคน สวยมาก คือรอบนี้ดิวที่ดิวมาครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ได้มารับชม สวยอ่ะบรรยากาศน่ารักและนี่ก็คือทางเข้าของปราสาทนะครับทุกคนสวยมากๆนะครับในเทศกาล Merry Christmas and Happy New Year นะครับเขาก็จะจัดแบบสวยงามมากๆเลยนะครับนี่คือทางเข้าสวัสดีครับ ให้เจ้าหญิงเข้าไปก่อนนะครับ ว้าว อู้ บรรยากาศภายในครับทุกคน เราไปโซนไหนครับ สวยมาก หลายๆคนที่ติดตามพี่ดิวนะครับ ก็เหมือนได้เที่ยวไปด้วยกันนะครับ แม่ๆนะครับ วันนี้พาน้องแอเรียลให้เขาอยู่ในรถเข็นไหมลูก อ๋อ
เพราะมันไม่ได้หลับ
หมวกปิดตา
ดึงให้หน่อยคุณพ่อ
นี่นี่นี่มุมนี้ก็ได้ นั่นนะมุมมุมนั้นนะ
ตรงกลางไหมคะ
ใช่ตรงตรงกลาง
ต่อโต๊ะเลยครับตัวหนึ่ง
สี่สิบแอเรียล ทุกคน แล้วตอนนี้นะครับก็มากินข้าวนะครับ พาทีมงานมาทานข้าวแล้วด้านหลังสวยมาก ชอบรูปด้านหลังมากเลยครับ บรรยากาศในร้านก็ดีนะครับ จัดแต่งร้านสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งเมนูกัน
เย้
ทุกคนตอนนี้เราก็สั่งเมนูนะครับ เราสั่งเป็นสเต็กนะครับ
เสิร์ฟคู่ based on side dish เป็น
ไม่
baby carrot
วันนี้พาทีมงานมากินสเต็กนะครับ ซึ่งเราสั่งเป็นตัวนี้ นี่ครับ
เอา
สามร้อยกรัมตัวนี้นะครับ
เอาน้ำมะพร้าว
ราคาน่ารักนะครับ
พี่เอาน้ำมะพร้าวไหม
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับผมนี่จะ
นอกนั้นหนูสั่งน้ำโค้ก
เป็น coconut juice นะคะ
เป็นแบบ นี้ นะครับผม
ค่ะ ใช่แบบนั่งนิ่งๆโต๊ะยาวสองร้อยเมตร โต๊ะอาหารยาวสอง
อันดับแรกก็จะมีน้ำ อุ๊ย มีน้ำส้มด้วยเหรอคะ โต๊ะเราปะ
น่าจะฝั่งนู้น
เนี่ยดูดูน้ำส้ม ซูมซูมดูน้ำส้มโลกนี่ น้ำส้ม ก็จะมี อนุถ่ายไปเลย
เขาทำอะไรคะ
ระหว่างจะกินข้าวนะครับ พี่ดิวก็จะชงคอลลาเจนนะครับ แบรนด์พาฟิน
อ๋อ
คอลลาเจนตัวนี้นะครับ ทำให้ผิวลื่นนะครับ เวลาแต่งหน้าเครื่องสำอางก็จะติดหน้านะครับ
อืม
วันนี้พี่ดิวจะกินก่อนทานอาหารนะครับ สักสองซอง คนไหนกินคอลลาเจนเป็นไงบ้างครับแม่ๆ อันนี้เป็น อายุวัฒนะเลยนะครับทุกคน กินแล้วผิวจะลื่น ข้อต่อบำรุงเล็บกระดูกผมอะไรเงี้ยครับ นี่
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพันมิลลิกรัมครับ
โห
สุดๆ คนไหนอยากลองคอลลาเจนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกับพี่ดิวได้นะครับ
เย่
เมนูแรกคืออะไรครับ
เป็นตัว Parma ham melon นะคะ
อ่า ทุกคน
เป็น co appetizer ของทางร้านนะคะ
โห ของจริงใหญ่มาก น่ากินมาก ตอนนี้นะครับก็ ใช่ครับ ตอนนี้ต้องกล่อมให้หลับก่อน เมนูที่สองค่ะเมนู
เป็น appetizer ตัวที่สองนะคะ เป็น ceviche นะคะ เป็นปลา amberjack ค่ะ เสิร์ฟคู่กับตัวเกรฟฟรุตนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เมนูต่อไปครับ
แกมปัดครับ
แกมปัดนะครับ เมนูนี้
ครับผมเมนู
ว้าว
ว้าว
มากับขนมปังกระเทียมนะครับ
มีขนมปังกระเทียมด้วยนะครับ เมนูนี้ เมนูต่อไปครับ
เป็นสตรอเบอรี่ชีสค่ะ
ว้าว น่ากิน
อยู่ในหมวดหมู่ของ Homemade Pasta นะคะเขามีชื่อว่า Beef Stroganoff ค่ะ
บีฟ
ใช่ค่ะ เสิร์ฟคู่กับตัว Tomato Marinade ที่เป็นเอ่อมะเขือเทศที่ดองในน้ำมัน
ครับ ขอบคุณครับ น่ากินมาก วันนี้น้องนาพี่ดิวพามากินอาหารเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
โอ้โห
ไม่เคยมา
วันนี้ได้ทานอาหารแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าได้ทานอาหารแบบราชินีกูล
เห็นน้องเขาบอกว่าล้างจานก็ไม่พอ
happy ครับ
ตักจานเช็ดถูล้างน้
นี่ต๊อบเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก ถือว่าฉลองแบบวันเกิดย้อนหลังอีกรอบนะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เมนูต่อไป เราจะต้องเป็นถ่าย
Special Declare ครับ
อันนี้เมนูอะไรนะครับ
Special Declare ครับ เป็นหอยนางรมฝรั่งเศสครับ
นี่ครับมีสั่งมาสี่ที่พุทธ ออคโตพุสครับ ว้าว อันนี้จะเป็นปลาหมึกนะครับ น่ากินมากมันก็ได้ครับ ว้าว
ตัวนี้เป็นคลาสสิกคาโบนาร่านะคะ ที่ร้านเราที่เป็นคลาสสิกคาโบนาร่าเพราะว่าเราจะไม่มีครีมนะคะ จะเป็นแค่ชีสและไข่
น่ากินมากครับ ตอนนี้เมนูกำลังทยอยมานะครับทุกคนก็จะมีสเต็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกัน วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ น้องมีน
ยิ้มแห้งกันทุกคน
ขอบคุณน้องอายนะครับ สปอนเซอร์หลักนะ
ขอบคุณนะคะพี่
อีกครั้งนะคะ
อ่ามาแล้วต่อไปพิซซ่า
ตัว นี้เป็นเปปเปอโรนีพิซซ่า
ว้าว อันนี้ที่ดิวสั่งใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เป็นชีสอย่างเดียว
ดิวสั่ง
พี่เขาเก็บ
ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เลย ขอบคุณครับพิซซ่าทุกคน ก็เป็นเมนูแบบน่ารักน่ารักนะครับ
พิซซ่านะคะ
ต่อไปเป็นซีฟู้ดทุกคน
ยกทั้งทะเลมาอยู่ในพิซซ่าถาดนี้เลย
ซีฟู้ดเต็มที่ครับ
มี
นี่ต่อทานเลย อันนั้นคืออะไรครับ
เอ่อชีสครับพาเมซานชีส
อ๋อทุกคน นี่ครับ วันนี้พาน้องน้าเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าทำงานกับพี่ดิวมาก็ต้องได้รับสิ่งดีๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแต่นี้ติดโคกใช่ไหม
ใช่ค่ะ สปอนเซอร์เข้าได้นะ
น่ากินมากทุกคน ตอนนี้น้องหน้าก็ต้องดูแอเรียลก่อนนะครับ มาแล้วครับทุกคน นี่ครับของน้องดิวขอบคุณครับ เมนูนี้น่ากินมากทุกคน และตอนนี้นะครับเมนูก็ทยอยมาสักประมาณ ก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ สักประมาณ ห้าสิบ เมนูนะครับ เดี๋ยวเราดูของหวานอีกนะครับทุกคน นี่เลย
ไม่ไปโซนคาเฟ่อะไร
น้องมีนกินอะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไร
ยำมาม่า โอเค
เส้นดุมดุม
กะว่าจะทำคอนเทนต์พาลูกสาวมาเที่ยวนะครับ สรุปลูกสาว มี feel แบบว่าง่วงนอนนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูดูเมนู ต่อไป เมนูอะไรครับ
ตัวนี้เป็น four cheese พิซซ่านะคะ
โอ้ น่ากินมากขอบคุณครับ โต๊ะพออยู่เนาะเหลือสเต็กอีก
ไปครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆนะครับดิวก็ได้มาเลี้ยงทีมงานนะครับ แล้วก็พาน้องแอเรียลมาเที่ยวครั้งแรกนะครับวันนี้ก็กินอาหารเมนูเบาๆนะครับไม่ได้ถือว่าหนักท้องมากนะครับ สั่งเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ก็
ใช่ครับ
เมนูทยอยมาแล้วนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็พาทีมงานน่ารักน่ารักนะครับมีเมนูหลากหลายให้เลือกนะครับน่าจะได้ห่อนะครับดูแล้ว <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ตัวนี้เป็น grape juice นะคะน้ำองุ่นคั้นสดค่ะ
มาแล้วครับน้ำองุ่นนะครับ อารมณ์ feel เหมือนเลือดแวมไพร์เลยทุกคน
ใช่ค่ะเหมือนดื่มไวน์แต่ตัวนี้เป็นองุ่นที่ไม่มีแอลกอฮอล์
อ่าลงตัวเพราะว่าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ทุกคนแล้วตอนนี้ดิวจะมาดื่มน้ำองุ่นคั้นสดนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า หวาน นุ่ม ละมุนลิ้น เป็น texture ที่บอกได้เลยว่า ฉ่ำ หาที่ไหนไม่ได้เหมือนอารมณ์แบบขึ้นบนภูเขาแล้วเจอดอกไม้ เจอแบบ แสงแดดอ่อนๆมีลมเย็นๆเบาๆ
อ่าน้องอายกระเป๋าที่ขอขึ้น
ตอนนี้นะครับเราจะไปสัมภาษณ์พี่เลี้ยงนะครับเพราะว่า เป็นไงได้กินข้าวไหม
ได้กินอยู่ค่ะอร่อยมากคุณพ่อ
โอเค
ตื่นแล้วค่ะ
เนี่ย สรุปคนนี้นะครับ คนนี้ไม่กินข้าวหรอ กินข้าวไหมคะ
ต้องโยกด้วยเดี๋ยวท้อง
กินข้าวเนาะ โอเคค่ะ วันนี้พามาเที่ยวครั้งแรกนะครับทุกคน แอเรียลคะ ป๊าป๊าขอตังค์จ่ายค่าข้าวหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ของหวานนะครับมาแล้ว อ๋อ เป็น อันนี้เป็นสเต็กนะครับ ว้าว นี่เลยครับ อันนี้เอามาเป็นเมนูหลักนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆกินทุกท่านนะครับ ทุกคนเชื่อไหมว่า จานนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท ซึ่งดิวอยากให้ลูกน้องดิวได้ทานทุกคน นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้อุ๊ยน่ากินมากทุกคน นี่จะได้ทุกคน นี่ครับ อันนี้ของ
อันนี้เรากินด้วยกันไหม
ไม่ดิวสั่งให้ทุกคนดิวสั่งให้ทุกคนครับ
โอเคค่ะกิวนะคะตัวนี้
มาแล้วเป็นไงบ้างคะพอสั่งให้
น้ำลายไหลย้อนเพราะน่าทานมากแบบไม่เคยทานแบบอย่างนี้เลย
เป็นสเต็กที่บอกได้เลยว่า
เท่าไหร่
พี่ดิวได้กินอะไร สองพันสองร้อย
โอเคค่ะ
พี่ดิวได้กินอะไรหนูก็ต้องได้กินแบบนั้นนี่แหละครับ หลังกล้องหน้ากล้องเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นทุกคน
อ๋อ
ดิวได้กินเมนูนี้ ลูกน้องดิวก็ต้องได้กินเมนูนี้นะครับ
ตัวนี้เป็น side dish นะคะ จะเป็น smoke kale นะคะ
ว้าว
แล้วก็ baby spinach
อ่า ได้เลยครับ น้องนาน้องนาต้องเอาจานจานนั้นไปเป็น main หลัก
อันนี้เหรอคะ
อ่าสลับสลับก่อนเดี๋ยวพี่จะถามความรู้สึก ใช่ อ่าสลับอ่าเป็นมันมันจะเป็นแบบ main หลักของแบบเมนู
อีกที่หนึ่งจะเป็นเอ่อ tenderloin นะคะ เป็น well done นะคะ
อ่า well done
เดี๋ยวลองชิมดูว่า well done เนี่ยยังจะนุ่มอยู่ไหม
อ่า นี่เลยครับทุกคน
ผมอยากกิน
ว้าว
ไม่อยากกินแบบดิบ
นี่ตื่นเต้นไหมคะเป็นสปกติกินสเต็กแบบว่าสเต็กแบบ
ปกติหนูไม่กิน
อ๋อ แต่วันนี้ก็ happy นะ ต้องกินให้หมดนะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนมีแครอทด้วย
เรากิน
อันนี้จะเป็นเอ่อ baby carrot นะคะ
ว้าวน่ารัก
พี่ baby ค่ะ
baby แครอท
ทานแค่นี้
ใช่ เออ ใช่ของพี่อิน
จะเป็น sauté mix mushroom ครับผม
Sauté mix mushroom นะคะทุกคนนี่ น่ากินมาก เสิร์ฟไม่หยุดนะครับ ตอนนี้นะครับนะ
เสิร์ฟเรื่อย
นี่ครับ
นี่อะไรคะขออนุญาตสิ
ดูดูดูแบบสุก
ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับดิวอยากจะบอกว่าดิวอยากอ่าถ่ายทอดเรื่องราวนะครับว่าคนที่อยู่ในองค์กรของน้องดิวนะครับ เมื่อดิวมีโอกาสดิวก็จะแบบว่า take care ดูแลนะครับ กันและกันนะครับดูแลกัน happy
ตัวนี้เป็น mashed potato นะคะ
มาแล้ว
ร้านเรา mashed potato อร่อยมากอยากให้ลองชิม
ครับ นี่ก็จะบริการแม่นมของแอเรียลนะคะ เป็นพิซซ่านะคะ น่าจะเสิร์ฟได้
แอเรียลอะไรคะ คุณแอเรียลอะไรคะ
สรุปคนนั่งหัวโตไม่ใช่พี่ดิวนะคนนี้
คนนี้จับ
ท่านประธานเลียว ท่านประธานเลียว
อร่อยเหรอ
เสิร์ฟพิซซ่าให้
ว้าว
แม่นมแม่นม
อร่อยมันบด
Happy enjoy ครับ ตอนนี้นะครับแอเรียลก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะพอกลับถึงบ้านก็กินนมอร่อยอร่อยเลยครับวันนี้ก็พาทีมงานไปเลี้ยงข้าวแล้วก็พอกลับถึงบ้านอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน โอ้ นี่พี่ใหม่พี่ใหม่อาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยแต่งตัวให้
แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วทุกคน Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ว้าวใครเห็นคลิปนี้ถ้าชอบนะครับกิจกรรมครอบครัวเราก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ Merry Christmas and Happy New Year ครับบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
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 บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย